เด็กๆอยู่ไหนเด็กๆอยู่ไหน อยู่นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะสุขสบายดีหรือไรสุขสบายทั้งกายและใจ มาเถิดมา มาเถิดมา มาจ้ะเด็กๆวันนี้มาอ่านหนังสือกับคุณครูกันค่ะ เด็กๆหยิบหนังสือเล่มนี้มานะคะเราจะมาอ่านภาษาอังกฤษกันค่ะ หนังสือ ABC เปิดไปค่ะ อ่านหน้านี้ค่ะวันนี้นะ วันนี้เราจะเริ่มอ่านหน้านี้อ้าวสงสัยเหรอคะเราอ่านไปแล้วใช่ไหมทำไมต้องอ่านอีก ถูกต้องแล้วค่ะเราจะอ่านทบทวนไปเรื่อยๆนะคะอ้าวไหนอ่านแล้วเคยอ่านมาบ้างแล้ว ลองอ่านให้คุณครูฟังสิแต่เอ๊นิ้วมือน้อยๆของลูกอยู่ไหนนะอย่าลืมนำมาชี้ด้วยนะคะ โอ้อ่านได้จริงๆด้วยอ่านพร้อมกันอีกรอบค่ะ M A N man แปลว่าผู้ชายนะคะ เปิดต่อไปค่ะหน้าต่อไปนะคะ อ่านแล้วก็ต้องอ่านอีกค่ะเพื่อเป็นการทบทวน ย้ำซ้ำๆนะคะทบทวนการจำด้วยเด็กๆจะได้จำได้ด้วยนะคะ อ่านแล้วอ่านอีกไม่เป็นไรค่ะอ่านหน้านี้ค่ะเด็กๆอ่านเองก่อน อ๋อใช่แล้วอ่านพร้อมกัน C A N can แปลว่ากระป๋องนะคะ คำหนึ่งอีกคำหนึ่งลงมา M A N man แปลว่าผู้ชายค่ะ C A N can กระป๋องนั่นเองนะคะ ต่อไปหน้าต่อไปค่ะหน้าต่อไปเลย หน้า5นี้เลยนะคะ ดูหน้า5ค่ะดูหน้า5เป็นคำศัพท์ตัวใหม่ค่ะศัพท์ใหม่นะคะ เห็นแล้วใช่ไหมลูกอันนี้เห็นภาพอะไรคะ พัดลมมาดูค่ะภาษาอังกฤษคำศัพท์ภาษาอังกฤษ F A N fan แปลว่าพัดลมนะคะหรือจะแปลว่าพัดก็ได้นะคะแฟนแปลได้สองอย่างนะคะ แฟนพัดลมอ่านมาอีกทีสิคะ F A N fan พัดลมค่ะ ต่อไป คำนี้ อ่านทบทวนค่ะ M A N man คนผู้ชายนะคะ ต่อไปค่ะ C A N can กระป๋อง อันนี้ F A N fan พัดลมนะคะ ต่อไปเราจะมาทำแบบฝึกหัดค่ะ เพราะในนี้มันเป็นหน้าทำแบบฝึกหัดนะคะ เดี๋ยวเด็กๆรอสักครู่เดียวค่ะ ตอนนี้ให้ทุกคนไปหยิบดินสอมา คุณครูก็จะไปหยิบมาด้วยนะคะ รอแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวกลับมาค่ะ พร้อมแล้วนะคะ มาพร้อมกันแล้วค่ะ เด็กๆอ่านคำสั่งตรงนี้นิดนึงค่ะ โยงเส้น จากภาพ ไปยังตัวหนังสือ ในนี้บอกตัวหนังสือ ตัวหนังสือหมายถึงตัวอักษรหรือว่าคำศัพท์นะคะ ให้โยงเส้นจากภาพไปยังตัวหนังสือ ก็คือคำศัพท์นะคะ ศัพท์ภาษาอังกฤษเรามาดูภาพก่อนค่ะ ภาพแรกคือภาพ ใช่แล้วค่ะ ภาพที่สองคือภาพ แน่ ถูกต้องค่ะ ภาพที่สามคือ คนผู้ชายนะคะ เอ๊ะ หรือว่าเด็กๆจะโยงเองได้นะ โยงเองได้ใช่ไหมคะ อ๋อ เด็กๆบอกว่าโยงเองได้ ก็อย่างเช่นแบบนี้ค่ะ กระป๋องคู่กับ can can เค can นะคะ can ก็โยงไปที่ตัว C อย่างนี้นะคะ ต่อไปที่เหลือลูกโยงเองได้ไหมคะ ได้ค่ะนะคะ ให้ลูกโยงเองนะ โยงเส้นเสร็จแล้วยังไม่จบนะคะ คุณครูแอนจะสอนเด็กๆเขียนด้วยค่ะ เดี๋ยวพอใครโยงเส้นแล้วรอแป๊บหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเขียนต่อกันนะคะ ตอนนี้ทุกคนโยงเส้นเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปเราจะมาเขียนคำแปลนะคะ ก็คือเขียนภาษาไทยอะค่ะ เรามีคำศัพท์ นี่เรียกว่าคำศัพท์นะลูก คำศัพท์ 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 ต่อไปเราจะมาเขียนคำแปลครูแอนขอเขียนบนกระดานนี้นะคะ อ๋อ ลืมบอกไปค่ะ เด็กๆสามารถเขียนข้างบน ข้างบนก็ได้ ข้างล่างก็ได้นะคะ พื้นที่ตรงว่างที่ไหนเอ่ยที่มันว่างลูกก็เขียนได้เลย เพราะว่า เราใช้หนังสือเล่มเดียว ทั้งแบบฝึกหัดทั้งหนังสืออ่านนะคะ อยู่ในเล่มเดียวกันค่ะ เรามาดูค่ะ คำว่าพัดลม fan F A N fan อันนี้ลูกมีแล้วนะคะ คำศัพท์นี้ลูกมีแล้ว ลูกไม่ต้องเขียน แต่ลูกมาเขียนคำว่าพัดลมพอ อะ ดอ พัด นี่ค่ะ แล้วก็ลม ลอ โอสระโอไม่มีรูปค่ะ มีแต่เสียงนะคะ ลอโอมอลม นี่คือพัดลมนะคะ ต่อไป คำศัพท์คำต่อไปนะคะ M A N man อันนี้ลูกมีหรือยังคะ มีแล้วนะคะ รู้สึกว่าผู้ชายที่จะเคยเขียนแล้วใช่ไหมคะ ขอ อู หู ไม่โท ผู้ ลูกเคยเขียนไปแล้ว ก็ชอ อา ยอ ชาย นั่นเองนะคะคำศัพท์คำต่อไปคำว่าอะไรนะคะ คำว่าอะไรนะ แคนเนาะ C A ลูกมีแล้ว ลูกไม่ต้องเขียนนะคะคำศัพท์นะไม่ต้องเขียน C A N can มาเขียนคำแปล กระป๋องกอ รอครูแอนจำได้ครูแอนเคยสอนไปแล้วด้วย อะกระคุณครูนุชก็เคยสอนนะ ป๋องปอ อ งอ ปอง ไม้จัตวา ป๋องนี่กระป๋องนะคะ ต่อไปคำสุดท้ายค่ะคำสุดท้ายคือคำที่อยู่ข้างบนเลยนะคะ F A N แฟนนะคะ แปลว่าพัดลมเนี่ยค่ะ ลูกสังเกตคำว่าพอพาน สังเกตคำว่าพัดนี่นะคะ พอพานเขาจะเอาหางของเขาขึ้นมาตรงเส้นเลยนะคะลูก พออะดอ พัด แล้วก็ลอ โอ มอ ลม ค่ะ เก่งมากมากเลยค่ะ ลูกสามารถ กลับมาเขียนหรือว่าค่อยๆเขียนต่อได้เลยนะคะ เขียนเสร็จแล้วอย่าลืมส่งงานเหมือนเดิมค่ะคุณครูจะได้เช็คได้ว่าวันนี้ลูกได้เรียนหนังสือไปแล้ว นะคะคุณครูขอเก็บภาพหรือว่าตัวหนังสือไว้ให้เด็กๆดูไปเรื่อยๆนะคะ เขียนจนเสร็จนะคะ เอาละเดี๋ยวคุณครูขอลาเด็กๆไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ